ในข้อที่หนึ่งนี้นะครับเขาบอกว่าสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ สามเหลี่ยมนี้ เขากำหนดความยาว คิว อาร์ เป็น สิบเจ็ดเนี่ยด้านนี้ สิบเจ็ด พี คิว เป็น เก้า ด้านนี้เป็น เก้า แล้วก็ พี อาร์ เป็น สิบ กำหนดมาอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวครูใส่ขนาดก่อน พี อาร์ สิบ เขาบอกว่าถ้า คิว เอ็ม ตั้งฉากกับ ที อาร์ ที อาร์ อยู่นี่ Q ไป M ตั้งฉากกับ ที อาร์ นะครับ งั้นเราก็จะลาก คิว เอ็ม ให้ตั้งฉากกับ ที อาร์ เนาะ โดย คิว เอ็ม ยาว เจ็ดจุดสอง ครับ เส้นนี้ยาว เจ็ดจุดสอง เส้นสีเขียวนี้นะครับ ยาว เจ็ดจุดสอง นะ ครับ ผมขอเพิ่มโจทย์นิดนึงนะครับ Q เป็นจุด ที่อยู่บน ที อาร์ เพิ่มตัวนี้นิดหนึ่งนะครับมันจะได้สมบูรณ์นะครับนะเออ เพราะถ้าเกิดว่าครูเขียนแค่นี้ ถ้าเกิดครูเขียนว่าเออถ้าไม่มีข้อความนี้นะ จุด M มันอาจจะอยู่เลยมันก็ได้ครับนี่จุด M อาจจะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ ซึ่งมันก็จะเกิดอาการตั้งฉากเหมือนกัน ดังนั้นเงื่อนไขที่ครูเขียนตรงนี้ มันยังไม่รอบคอบพองั้นครูเพิ่มตัวนี้เข้าไปด้วยอ่ะจะทำให้ จุด M ยังไงก็ต้องอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลยอยู่ที่อื่นไม่ได้ โอเคนะ เขาบอกว่า เอ่อให้หาพื้นที่ของสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ อ่ะมาหาพื้นที่สามเหลี่ยมนี้กัน เด็กๆครับ ถ้าแบบเนี้ย ลูกลองสังเกตนะ ถ้าเราจะเอาด้านถ้าเราจะเอาเอ่อด้านนี้เป็นฐาน สูงต้องลากจาก P ใช่ป่ะ และให้มาตั้งฉากกับแนวของฐาน ต้องเป็นเส้นนี้ แต่เราไม่รู้ เห็นไหมครับงั้นเราหาพื้นที่โดยใช้ คิว อาร์ เป็นฐานตอนนี้เราทำไม่ได้ โอเคเนาะ เราก็เลยเริ่มเปลี่ยนใหม่เอ๊ะเอาเอ่ออันนี้เป็นฐานได้ไหม ถ้าอันนี้เป็นฐานจุดยอดจะอยู่นี่ถูกป่ะ เส้นสูงต้องลากจากจุดยอดให้ไปตั้งฉากกับแนวของฐานนี่ เส้นสูงจะอยู่นี่ ซึ่งเราก็ไม่รู้เส้นนี้อีก เออเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ เอ่อ พี คิว เป็นฐานก็ไม่ได้ นะครับเอาล่ะงั้น ถ้าเราเลือก พี อาร์ เป็นฐานล่ะ ถ้าเราเลือก พี อาร์ เป็นฐาน จุดยอดมันจะอยู่นี่ถูกไหมครับ สูงต้องลากจากจุดยอดให้ตั้งฉากกับแนวของฐานก็เส้น คิว เอ็ม เลยสิ ดังนั้นเนี่ย คิว เอ็ม จะใช้เป็นสูงเมื่อเราเอา พี อาร์ เป็นฐานครับ จากที่เรียนมาเมื่อวานพอจำได้ปะ สูงต้องลากจากจุดยอดให้ไปตั้งฉากกับแนวของฐานคำว่าแนวของฐานคือเส้นนี้ ตัวฐานจริงๆคือแค่ พี อาร์ สับสนไหมลูก อ่าโอเคนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ มอง P เอ่อส่วนของเส้นตรง พี อาร์ เป็นฐาน เส้นตรง ที อาร์ จะเป็นแนวของฐาน แล้วเจ้า คิว เอ็ม ครับ จะเป็นเส้นสูง เพราะฉะนั้นความสูงเท่ากับ คิว เอ็ม ซึ่งโจทย์ให้มาว่าเป็น เจ็ดจุดสอง แล้วก็ความยาวฐาน ก็จะเท่ากับความยาวของ พี อาร์ ก็คือ สิบ เซน เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ฐานก็ พี อาร์ สูงก็ คิว เอ็ม พี อาร์ เป็น สิบ คิว เอ็ม เจ็ดจุดสอง นะ เจ็ดจุดสอง คูณด้วย สิบ ก็กลายเป็น เจ็ดสิบสอง ก็จะได้ สามสิบหก หน่วยความยาวเป็นเซน หน่วยพื้นที่ก็เลยออกมาเป็นตารางเซนครับ สรุปรูปนี้มีพื้นที่เท่ากับ สามสิบหก ตารางเซน เด็กๆจะเปลี่ยนให้ด้านอื่นเป็นฐาน พื้นที่ยังไงก็ต้องได้ สามสิบหก ตารางเซนเหมือนเดิม ครับ นะ